มันกว้างมาก
อลังการมากครับแสงสีเสียงจัดเต็มมากครับ
บ้านเพื่อน Live House เราเปิดให้เช่าสถานที่แบบถูกมาก ตั้งแต่ด้านหน้า ยันหอกว้างๆอันนี้ เวทีเรามีให้หมด จอที่เห็นก็ให้ไปด้วยนะ ใครที่จะมาจัดอีเวนต์ต่างๆ meeting งานแต่ง private party ก็มาเลย สถานที่คือใหญ่มากจริงๆ สามารถจุคนได้ถึง 800 คน ระบบแสงสีเสียงมีให้ ห้องน้ำใหญ่กว้างสะอาด ที่จอดรถจอดได้มากถึง 40 คัน แถมมีร้านย่างให้หมูกระทะบ้านเพื่อนอยู่ด้านหน้าอีก ไม่ต้องห่วงเรื่องปากท้องเลย เรียกว่าครบจบในที่เดียวในราคาย่อมเยาสุดๆ ใครที่สนใจ add มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่แอดบ้านเพื่อน Live House เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอไว้ให้ สถานที่อยู่แถวเกษตรนวมินทร์ใกล้ BTS เสนานิคมกับเกษตร หรือจะเดินทางด้วยรถส่วนตัวก็ได้ อยู่ติดถนนใหญ่เลย พื้นที่ใหญ่ จุคนได้เยอะ มีที่จอดรถเดินทางสะดวกใกล้ BTS อาหารอร่อย เครื่องดื่มคาเฟ่ก็เด็ด แถมอุปกรณ์ครบครัน มีให้พร้อมขนาดนี้ก็ต้องมาแล้วปะ